แนวคิดการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือกพช.หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้กำหนดให้ผู้เรียนต้องทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน 200 ชั่วโมง เป็นเรื่องใช้ในการจบหลักสูตร โดยเน้นให้ผู้เรียนนำความรู้และประสบการณ์มาฝึกทักษะการคิด และวางแผนปฏิบัติการ ที่จะส่งผลต่อการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข หลักการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือกพช.ประกอบด้วย 1. สถานศึกษาจัดให้มีการลงทะเบียน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตในภาคเรียนแรก เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต 2. สถานศึกษาให้ผู้เรียนเสนอโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต และวางแผนการเรียนรู้ร่วมกับครู และทำกิจกรรมไม่น้อยกว่า 200 ชั่วโมง 3. กิจกรรมกพช.เป็นกิจกรรมที่มีเจตนารมณ์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนอยู่ตลอดเวลาและหลากหลาย สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและสิ่งแวดล้อม 4. ผู้เรียนมีอิสระในการเลือกทำกิจกรรมกพช.ตามความพร้อม ความถนัด หรือความสนใจ 5. การทำกิจกรรมกพช.จะทำเป็นกลุ่มหรือเป็นรายบุคคลก็ได้ 6. การประเมินค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ประเมินจากการทำกิจกรรมที่ผู้เรียนเสนอโครงการไว้ในแต่ละภาคเรียน โดยเน้นการประเมินแบบมีส่วนร่วม 7. กิจกรรมที่รับการประเมินค่าแล้ว หากผู้เรียนประสงค์จะทำกิจกรรมในลักษณะเดิมอีก ต้องเสนอโครงการใหม่ที่ชี้ให้เห็นพัฒนาการของกิจกรรม ส่วนวัตถุประสงค์ประกอบด้วย 1. เพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาสใช้กระบวนการกลุ่มแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ โดยฝึกทักษะการคิด การแก้ปัญหา และความมีเหตุผล 2. เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 3. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเอง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาครอบครัว ชุมชน และสังคม ทำให้เกิดความรู้สึกผูกพัน เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและสังคม ลักษณะของกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือกพช. 1. กิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะชีวิตของตนเองและครอบครัว โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม อาทิ ด้านคุณธรรม จริยธรรม เช่น โครงการคุณธรรมนำชีวิต ด้านเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการรู้รับ รู้จ่าย รู้ได้ รู้เก็บ ด้านการพัฒนาตนเอง เช่น โครงการพัฒนาบุคลิกภาพ เป็นต้น 2. กิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนและสังคม โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน อาทิ ด้านการพัฒนาชุมชนและสังคม เช่น โครงการอาสาสมัคร ลูกเสือ ยุวกาชาด ด้านประชาธิปไตย เช่น โครงการเรียนรู้ประชาธิปไตยใส่ใจรักษาสิทธิ ด้านการสนับสนุนส่งเสริมงานกศน. เช่น โครงการบรรณารักษ์อาสา เป็นต้น กระบวนการดำเนินงานกิจกรรมกพช. 1. ผู้เรียนลงทะเบียนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต 2. ครูให้ความรู้พื้นฐานและให้แนวทางการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต 3. ผู้เรียนยื่นคำร้องขอทำกิจกรรมและเสนอโครงการตามแบบที่กำหนด 4. ประสานกับบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต 5. สถานศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินโครงการ 6. ผู้เรียนดำเนินการตามโครงการที่ได้รับอนุมัติ พร้อมบันทึกการปฏิบัติงานเป็นรายบุคคล โดยอยู่ในการกำกับดูแลของครูที่ปรึกษาโครงการ 7. คณะกรรมการประเมินโครงการ นิเทศ ติดตามผลการดำเนินงานและประเมินผล 8. ผู้เรียนจัดทำเอกสารรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาเมื่อสิ้นสุดโครงการ 9. คณะกรรมการประเมินค่าผลสำเร็จของโครงการเป็นจำนวนชั่วโมงกิจกรรม 10. สถานศึกษาและผู้เรียนบันทึกผลจำนวนชั่วโมงที่ทำกิจกรรมกพช.ไว้เป็นหลักฐาน นั่นคือเรื่องของการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือกพช.นะครับ ได้เรียนรู้เรื่องนี้กันไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาทำใบงานกันแล้วครับ ตอนนี้คุณผู้ชมทุกท่านน่าจะทำใบงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยนะครับ 1. ความสำคัญของกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือกพช. 1. กิจกรรมกพช.คือเงื่อนไขหนึ่งของการจบหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. นักศึกษากศน.ต้องทำกิจกรรมกพช.ให้ครบ 200 ชั่วโมงตามที่หลักสูตรกำหนด หากไม่ครบ นักศึกษาคนนั้นไม่สามารถจบหลักสูตรได้ 3. กิจกรรมกพช.เป็นกิจกรรมที่มีจุดมุ่งหมายให้นักศึกษากศน.มีคุณธรรม จริยธรรม มีสติปัญญา และคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการประกอบอาชีพ และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 4. กิจกรรมกพช.เป็นกิจกรรมให้นักศึกษากศน.
นำข้อมูลความรู้และประสบการณ์มาฝึกทักษะ การคิด การวางแผนปฏิบัติการ ที่จะส่งผลต่อการจัดกิจกรรมพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะการดำเนินชีวิตที่ดี จัดการกับชีวิต สังคม และชุมชนได้อย่างมีความสุข 2. ขั้นตอนและกระบวนการในการจัดกิจกรรมกพช. 1. ผู้เรียนลงทะเบียนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต 2. ครูให้ความรู้พื้นฐาน และให้แนวทางการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต 3. ผู้เรียนยื่นคำร้องขอทำกิจกรรม และเสนอโครงการตามแบบที่กำหนด 4. ประสานกับบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต 5. สถานศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินโครงการ 6. ผู้เรียนดำเนินการตามโครงการที่ได้รับอนุมัติ พร้อมบันทึกการปฏิบัติงานเป็นรายบุคคล โดยอยู่ในการกำกับดูแลของครูที่ปรึกษาโครงการ 7. คณะกรรมการประเมินโครงการ นิเทศติดตามผลการดำเนินงานและประเมินผล 8. ผู้เรียนจัดทำเอกสารรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาเมื่อสิ้นสุดโครงการ 9. คณะกรรมการประเมินค่าผลสำเร็จของโครงการเป็นจำนวนชั่วโมงกิจกรรม 10. สถานศึกษาและผู้เรียนบันทึกผลจำนวนชั่วโมงที่ทำกิจกรรมกพช.ไว้เป็นหลักฐาน 3. ยกตัวอย่างกิจกรรมกพช.ที่นักศึกษากศน.สามารถเข้าร่วม 1. โครงการพัฒนารั้วกินได้ 2. โครงการทำความสะอาดถนนในหมู่บ้าน 3. โครงการปรับภูมิทัศน์กศน. 4. โครงการปลูกต้นไม้ลดโลกร้อน 5. โครงการเดินรณรงค์การออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ